นะครับ สวัสดีครับพบกับช่องหมอกท่าไม้นะครับ วันนี้มาดูปลาน๊อคนะครับ หลังระบายนี่ครับ พี่วอนยิงนะครับ ปลาจีน แน่นอน
เนี่ยเกียดยิง
แสบมือใช่ไหม
รู้ตั้งแต่เช้าแล้ว ฮะ
สายอะไรอะพี่เบอร์อะไร
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับดูนะครับ ดูนะครับว่าเยอะแค่ไหน นู่นอีกนะครับเกลื่อน
เกลื่อนครับยิงไม่ไหวครับ
เกลื่อน
ไม่ได้ยิงไม่ไหวเอากลับไม่ไหว
เอากลับไม่ไหว อืมครับ
มีไอ้พวกท้ายเขื่อนนั่นยิงคนเอามาไม่ไหวหรอกมึงต้องเอากระสอบไปช่วยมัน
อืม นี่ครับ
จริงๆกูอยู่ฝั่งนู้นไปยิงแต่ตับตับกัน
นู่นครับดูรอยตัวเล็กๆนี่รอยข้างๆเต็มหมด
เฮ้ยไอ้ไอ้ชาย หน้าระบายนะกูเห็นแพนยิงอยู่สองกระบอกสามกระบอก
เห็นไหมครับ
ไอ้ไอ้บาสปิดเปิดน่ะ เออ แต่ไม่รู้ว่าใครนะกูไม่กล้าไปยิงกับเขา ฮะ
เนี่ยยิงปลาโกปลาจีนปลานินเนี่ยไปกองแล้วเนี่ย
อืมอันนี้ของของพี่
ไม่ละไม่ไกลอะเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันมายิงหน้าสะพานเลย
อืม
มาด่วนๆเลย
นี่ครับ
คุณวอนก็ยิง
นี่ของผม
เนี่ยยิงกันไม่หยุดเลยเนี่ยโอ้โหแม่งไหลลอยปากไหลมาเป็นฝูงเต็มไปหมดเนี่ย
อู่โดนแล้ววะ โอ้นี่ครับอู่โดนแล้วครับ
อืม ก็อยู่แต่ไม่ได้ยิง มาดูครับที่เกียดยิง เนี่ยได้กันอีกแล้วเนี่ยเนี่ยรอยปากเนี่ยมองเนี่ยมันไหลตามน้ำรอยปากออกมาเต็มเลย
เฮ้ยจะหลุดวะเนี่ย เข้าลึกนี่
ปลาตะโกกปลาจีนปลานิล ปลากระพง
ปลานิลน้อยจัด
เนี่ยยิงอีกแล้วเนี่ย
ปลาอะไรวะ
เนี่ยยิงอีกแล้ว มาดิ
โอ้โหยิงกันไม่หยุดนะครับสนั่นหวั่นไหวหมด
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับ เฮ้ยโชว์นิ้วหน่อย นี่
อยู่ไหนอะ
เนี่ยยิงเราแสบมือ
เนาะ
เหี้ย
โอ้มาเลยมาเลยไอ้เหี้ยปล่อยกูเลยปล่อยกูคุยคนเดียวอีก วอนยิงนี่นะนั่นไง ไหนวะหัวเพื่อนนะลอยอยู่สามสี่ตัวเต็มหมดเลยนะ
โอเคโอเคครับ นะครับดูนะครับดูตรงหัวเขื่อน
มันมีปนินนะเนี่ยล่องไปหลายตัวมากเลยสวนสวนสวนไปอะ
นี่ครับ เห็นไหมครับปากกระมุบกระมุบเต็มหมดเลย
เออเมื่อกี้กูน่าจะปืนมากูยิงให้พี่บอลก็ได้เอาเด็ก
เห็นไหมครับนี่ครับ
อ่ะไอ้สัตว์
ตรงขอบเขื่อนเห็นไหมปากกระมุบกระมุบ
ถ้าไม่โดน
วันหลังไม่ต้องทำระเบิดนะ
เออ
ตาเราได้โอ้ ตาเรา
ว่าอะไรไหม ฮะ ว่าอะไรไหม
ได้นวลจันทร์ทะเลมาด้วยนะ
อืมได้นวลจันทร์ทะเลตัวหนึ่งนะ
แล้วข้างนอกมีดีอะไรวะ
กระพงอ่ะกัดใหญ่ไง
นี่ครับ นวลจันทร์ทะเลครับ
เดินไปเอาออกแรงอ่ะ หกตัวมั้ย
ไอ้นินไอ้โอไอ้นินโดนที่ให้ปลาใหญ่กว่านี้ อ้วนกว่าด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงปืนสาธิตเลยว่ะ
โดนไหมพี่ อืม
ไอ้สาธิตป่ะ
ตามหลังดิ
อุ้ยใช่ด้วย
เสียงคุ้นมากเลยอ่ะ
เออเสียงปืนใช่เลยอะ
ไม่ต้องฟังเสียงปืนอ่ะเห็นปืนก็รู้แล้ว
เนี่ยให้ไปดูปลา
จำเสียงปืนรู้เลย
รอยปากคลองดิไอ้หมอก
ฮะ
ปากคลองเรายิบหมดเลยเอาว่าดิฉันไปเอาให้เอาสอบให้ฉันไปนึง
ตรงนี้หน้ารถนี่ไง
มาดิโถเดี๋ยวจะกดให้กระเด็นเลย ยาก
หน้ารถกูไปตลกอยู่อะ
ดูนีแนวเรือมาด้วย
คนอยู่เยอะอย่าไปเลย
น่าตรงตรงช่วงมุมพอดีอะนะ
เราไม่ไหวจริงๆ
เฮ้ย
เอาเหอะเร็วๆเข้าเหอะไอ้สัตว์
หืมไม่โดน ลึกจัด
ลึกลึกลึก แคบๆมา
โดนแล้วนะครับ ปีศาจที่สุดหล่อโดนแล้วนะครับ ไม่เคยเปิดเผยชมหน้าครับมาทีไรไม่เห็นหน้าสักที ผมไม่มองตลอด
เดี๋ยวให้ไปดูปลาอย่างเดียว
นี่ครับ นี่เป็นไง ดูปืนด้วยดูปืนมีใครสั้นกว่านี้ไหมครับ แน่นอน
กูไม่
โดนแล้วนะครับโอ้โดนแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับนู่นครับ มาอีกแล้ว
มือสาวที่วางปืนก่อนเลยไม่ต้องม้วน
โอ้ไม่โดน
ใกล้ไป
ตัวสวยเหมือนกันนี่หว่า นี่ครับปลานิลครับโหยิงเข้าปากไปเลย
ใช้หมดถุงนี่หล่อ
ดูนี่ครับ
เออหล่อเลยอะ
ดูครับนี่ครับดู รอยปากกระมึบกระมึบเต็มหมดเลยนะครับ
มันหาปลาเก่งเลยนะ
ดูครับโอ้โหเยอะขนาดไหน
เมื่อก่อน พาไปดำน้ำหนีเรียนเลยอะ อืมพายเรือวันพายกันหัวเราะ ตอนสมัยเรียนเด็ก
โทรไปแม่งไม่รับ
อืม
ดูครับ
สายหนีเรียน
นี่ครับดูครับ ไม่ต่ำกว่าสิบตัว ปลาจีน ยิงแล้ว
ตายแล้วปลาจีน
โดนไหมครับโหโดนนะครับพี่สาธิตโดนอีกแล้ว
โอ้โหมันใส่อันใหญ่จัดนะ
อือ
ดึงแข็งแข็งโป่งเลย
ขวางตัวเลย
โอ้ยช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้ว
ต้องต้องใช้ลูกซ้ำไหมเนี่ย
ต้องซ้ำตั้งห้าดอก
นะกำลังดีเลยครับ
อุ้ยไม่แม่นนะ
หุยโอ้โหยิงระยะนู้นโดนด้วย เอาโดนกันใหญ่เลยทีนี้ นี่เป็นไงดูตัว
มาครับมาครับ
นี่ครับอันนี้ปู่ยิงครับ
ด้วย หัวน่ะ ช้าช้า ยิงระยะไกลอ่ะ
อืม
ใช่ครับมันใช่ แม่งเลยพี่เตือนไป
โดนเฉย
ฝากมาดี
อยากไม่มา อยากไม่มาสักทีเหรอ
เฮ้ยเดินไปนู่นแล้วเราต้องยิงแล้ว
ไม่ถึงเขาไปอย่างนี้
ช่วยหน่อยได้ มาแล้วไม่
ยกเลย
ตอนช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยก่อนซ้ำดิ
ไม่ต้องถามหรอกช่วยช่วยยก
อ๋อช่วยยกไปไปช่วยต่อมือหน่อย
เห็นไหมเขาไปยิงตรงนั้น เท่าไหร่ก็ตาย
อ้าว เข้าไปได้ไง
ทำไมก็เขาก็เดินเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 โอ้โหเกือบหลุด ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้
ใจอะ
พูดแล้ว
อืม
โทรศัพท์ดังป๊อกหน้าจอแตกเงียบขึ้นมือ
ดูตาม
เด็กทุกอยู่นี้ไม่ได้ยิน
โดนอีกแล้วนะครับนี่ครับปลาจีน
บอกเฉยๆ
นี่ครับดูผลงานรอบนะครับ อยู่ในถุงสามตัว ปรากฏ นะครับ ปลานิล ดูปลานิลครับบัลเริ่ม
ใจเย็นแล้วตรงนี้ ได้กี่ตัวฮะ
รอใกล้ๆเลย
ตัวเดียว ไม่ได้แยกแมกมาด้วยอ่ะ
เมฆไปบางเลน
หากินใกล้เลยนะ
ครับ
ยอดเลย
ไม่ขายคลิปเลย
นี่นะครับ นี่ครับโหเต็มลังแล้วเป็นไง เพียบเลย
นี่นะ กระป๋อง
เต็มลังหมดแล้วโอ้โหอันนี้ยัดไม่ลงแล้วดู ยัดไม่ลงแล้ว เนี่ยครับ โอ้โหนี่ก็ปลานิลใหญ่ ปลาเริ่มเลย ได้กันทั่วหน้าครับดูนู่นครับยิงกันอยู่นู่นอีก โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูอันนี้หลังระบายสวนส้มนะครับ
ปลาน็อก
หลังระบายสวนส้ม ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ